สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้หรือสบร.เป็นองค์การมหาชนในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี มีหน้าที่ส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อสร้างสรรค์ภูมิปัญญาของประชาชน ผ่านกระบวนการเรียนรู้สาธารณะ ในปีพุทธศักราช 2553 เป็นปีแรกที่ได้ดำเนินการคัดเลือกธุรกิจที่มีผลงานเชิงสร้างสรรค์เข้ารับรางวัลพระราชทานไทยสร้างสรรค์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ประกอบการมีความริเริ่มสร้างสรรค์ เกิดความอุตสาหะในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการเชิงสร้างสรรค์ รวมทั้งขยายแนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไปยังภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรม โดยได้ทำการคัดเลือกธุรกิจสร้างสรรค์ใน 2 สาขาคือ 1. สาขางานฝีมือและหัตถกรรมจำนวน 3 รางวัล 2. สาขางานออกแบบจำนวน 3 รางวัล ผู้ที่ได้รับรางวัลไทยสร้างสรรค์ทั้ง2สาขาได้รับโล่รางวัลพระราชทานไทยสร้างสรรค์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมเกียรติบัตรและเงินรางวัลมูลค่า 100,000 บาท สำหรับปีพุทธศักราช 2554 สบร.โดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิได้ทำการพิจารณาคัดเลือกธุรกิจที่มีผลงานเชิงสร้างสรรค์เป็นครั้งที่ 2 ซึ่งมีผู้ได้รับรางวัลไทยสร้างสรรค์ประจำปี 2554 ดังนี้ รางวัลไทยสร้างสรรค์ สาขางานฝีมือและหัตถกรรม
การได้รับรางวัลไทยสร้างสรรค์ในครั้งนี้ค่ะถือเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดในชีวิตเป็นกำลังใจที่ดีมากสำหรับคนทำงานทางด้านงานออกแบบสร้างสรรค์มันก็จะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ทำให้เรามีความน่าเชื่อถือในระดับสากล
การได้รับรางวัลไทยสร้างสรรค์เนี่ยทีมงานทุกคนดีใจมากทางผู้ใหญ่เนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ให้โอกาสเราเป็นอย่างมากผมคิดว่านี่แหละจะเป็นแรงขับที่จะสร้างสรรค์งานดีๆมีคุณภาพสู่สังคมสู่ชุมชนนะฮะ
ถือว่าเป็นรางวัลสำหรับชีวิต ก็ยังเป็นพลังในการทำงานของทีมงานทุกๆ คนที่จะพัฒนางานต่อไป แนวความคิดถึงความเป็นไทยให้เกิดประโยชน์ในเชิงสร้างสรรค์ เราจะมีเทรนด์เป็นของตัวเองในตลาดโลก
รางวัลไทยสร้างสรรค์สาขางานออกแบบ
รู้สึกดีใจมากนะคะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ผลงานของเราเนี่ยมันออกไปในสื่อในเมืองไทยนะคะว่าเราทำตรงนี้ คนที่อยากจะให้เราช่วยหรือว่ามีอะไรที่เราพอช่วยได้เนี่ยโอกาสเหล่านั้นเนี่ยมันก็อาจจะเข้ามาหาเรา
พระองค์ท่านทรงเล็งเห็นถึงเรื่องความสำคัญของธุรกิจที่มีความสร้างสรรค์นะครับทำให้ทีมงานของเราเนี่ยมีพลังในความคิด แล้วก็มีกำลังใจที่จะสร้างสรรค์ผลงาน เหมือนกับเราได้เป็นตัวแทนของประเทศที่ชาวต่างชาติเขาได้เห็นเราว่าเราเป็นบริษัทที่มี creativity มีความคิดสร้างสรรค์
ผมภูมิใจที่สุดคือไทยสร้างสรรค์เพราะว่าเป็นรางวัลที่ไม่ใช่แค่ product ตัวเดียว แต่มองถึงภาพรวมของโครงสร้างธุรกิจเลย ที่ผมคิดว่ามันจะกลับมาอย่างประเมินค่าไม่ได้เลย
นอกจากนี้ สบร.ยังได้มอบกิตติบัตรให้กับธุรกิจที่ผ่านเข้ารอบตัดสินทั้ง2สาขาจำนวน 14 ราย รางวัลไทยสร้างสรรค์ไม่เพียงเป็นรางวัลเกียรติยศ ยังเป็นรางวัลที่ภาคธุรกิจให้การยอมรับด้านคุณค่าและคุณภาพของผลิตภัณฑ์ รวมถึงเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาศักยภาพเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ที่เพิ่มโอกาสแห่งการเติบโตทางเศรษฐกิจไทยในโลกยุคใหม่ต่อไป